นั่นแหละ
ก็เริ่มงานแรกก็คือนี่เลยกัญชา First Priority
อ่ะ
มาปุ๊บเลิกปั๊บ
ตกลงว่าเลิกเลยเหรอหรือว่าจริงๆมันก็เหมือนเดิม
ควบคุม
ควบคุมช่อดอก
ใช้
ควบคุมร้านค้า
ใช้กฎหมายเคร่งครัด
ใช่ร้านที่จะเปิดบริการได้ที่เราเห็นเนี่ยนะจะต้องได้รับใบอนุญาตประกอบอาชีพเวชกรรมสมุนไพร
ซึ่ง ใช่ ใช่ ซึ่งในทางปฏิบัติก็คือตัดตอนร้านจำนวนมาก ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นส่วนใหญ่ที่กำลังขายกัญชาอยู่ณปัจจุบัน ผมเชื่อว่าไม่มีใบอนุญาตและไม่มีใครไปตรวจใบอนุญาต
ใช่ ใช่ทีนี้ต่อไปนี้ก็คือจะเข้มตรงนี้แล้วว่าไม่มีใบอนุญาตเนี่ยปิดเลยทันทีแต่ถ้ามันมีใบอนุญาตประกอบอาชีพเวชกรรมสมุนไพรโบราณอะไรแพทย์แผนไทยเนี่ยนะ
อืม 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 อืม
ก็เข้าใจว่ามี
ต้องทำให้เคร่งครัด
เออก็คือควบคุมว่าหนึ่งห้ามเสพห้ามอะไรแล้วก็คุม
อืม อืม
แล้วใบอนุญาตพวกนี้มันมีสามปีเข้าใจว่าจะหมดวาระในหนึ่งปีข้างหน้า
อืม และในทางปฏิบัติก็คือ เขาลงร้านกันแล้วนะครับ
ครับลงลงร้านตรวจใช่ไหม
เขา เขาไม่ได้ลงแค่ในกรุงเทพด้วยนะครับ เขาลงแค่ เขาลงในต่างจังหวัดด้วยครับ เชียงใหม่เจอแล้วครับ ภูเก็ตเจอแล้วครับ
ครับ
ภาคใต้เจอแล้ว ภาคอีสานเจอแล้ว
เอ้เสียดายเนอะต้อไม่อยู่
น่าจะมีความเสียดายเล็กน้อย
อ่าเพราะว่ามันทำสกู๊ปเรื่องนี้บ่อย
ใช่ คือลงแล้วอย่างจริงจัง
อืม
คือ ในแง่หนึ่งก็มีความ ความกังวลว่าจะไปเป็นแนวร่วมมุมกลับของ ม็อบ หรือเปล่า แต่ผมนั่งดูเซอร์เวย์กระแสจนถึงเช้าแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จากคนที่เคยด่ารัฐบาลและเป็นคนรุ่นใหม่ และคนที่ดูด ด้วยนะ ก็เห็นด้วย เพราะ บางคนสังคมหรือคนรอบข้างเนี่ย ก็ใช้กัญชาจนกระทั่ง
เกินเลย หลอน
มีปัญหาทาง
อือฮึ
ประสาทจริงๆ
ก็คือ ผมเองก็ไม่เห็นด้วยนะ ถ้ามันจะกลับไปเป็นยาเสพติดแบบเอาเข้าคุกเข้าตาราง
อืม
แบบเกินเบอร์
อืม
เออให้มันอยู่ในภาวะควบคุมนี่แหละ
ผมว่ายังไงยาบ้าก็แรงกว่าอยู่แล้ว
ใช่
อืมแอมเฟตามีนเนี่ย
คือมัน ไม่ควรจะเป็นแบบกัญชาแล้วก็จับเข้าคุกเข้าตารางชาวบ้านครอบครัวเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วครอบครัวเขาก็งงว่า
อืม อืมอืม อืม
เฮ้ยลูกกูแค่ดูดกัญชามึงเอาไปเข้าคุกขนาดนั้นเลยเหรอแล้วไปเรียนรู้วิชายาบ้ามาจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย
เขา เขาควรได้รับการบำบัด
ใช่
อืม
ก็ไม่ต้องบำบัดก็ได้เดี๋ยวมันก็เลิกสูบไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนสูบบุหรี่อะความบางคนเขาก็รู้สึกว่ามันโทษมันก็แค่ระดับบุหรี่
เออ หรือ อาจจะไม่เรียกว่าการบำบัดก็ได้ อาจจะเรียกว่าการเข้ารับการรักษาทางการแพทย์
ก็ไม่มันก็อาจจะไม่แรงขนาดนั้นก็ได้ไงแค่ควบคุมการใช้มันก็ใช้ได้แล้ว
ไม่ ๆ ๆ แต่ว่า ไม่ ๆ ๆแต่ว่า บางคนว่าติดมากจนเลิกไม่ได้ มันก็มีไง มันก็ต้องมันก็ต้องได้รับการรักษา
ก็มีก็มี อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปควบคุมผ่านร้านค้าว่าไม่ใช่ขายกันแบบนี้
อืม ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้มันเป็นยาแค่นั้น
ใช่
เออก็ เอาละผมคิดว่าเริ่มต้นแล้วล่ะของการควบคุมเดี๋ยวดูว่าจะไปออกคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ออกระเบียบมาแล้วเนาะเรื่องของการควบคุมสมุนไพรกัญชากัญชาเนี่ยนะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดมันคงมีมาอีกรวมทั้งไอ้เรื่องพรบยาเสพติด
อืม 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 แล้วก็มีคนถามว่า แล้วตลอดที่ผ่านมาเพื่อไทยอะทำอะไร
ก็พยายามทำไงตอนนั้นก็ฮึ่มฮึ่มใช่ไหมคุณเศรษฐาก็ฟันว่าจะทำให้ได้แล้วก็ภูมิใจไทยก็ฮึ่มฮึ่มไง
งั้นเดี๋ยวผมก็เลยจะอ่านให้ฟังว่าเขาทำอะไรมาบ้าง
อ่า
นะกับเรื่องนี้นะแป๊บแป๊บ
อืม
มันมี มัน มันมีหลายงานเกิน แป๊บ
อืม
อ่าแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะใจเย็นนะ
เรื่องกัญชานะ
กัญชากัญชากัญชาอ่า
อ่าที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง
เนี่ย อ่ะถอยไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์เนาะคุณอนุทินฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเซ็นปลดล็อกกัญชา จะออกมาจะเอาจากบัญชียาเสพติดเมื่อเก้ามิถุนายนหกห้าเนาะ ร้านค้าย่อยหรือแคนนาบิส ได้ใบอนุญาตกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านทั่วประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยประมาณ ยี่สิบ ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทยเลยนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน
อืม
ล้านค้าเพราะเซเว่นมี เจ็ดหมื่น
เซเว่นเจ็ดหมื่นแล้ว
เจ็ดหมื่น แล้วเซเว่น เจ็ดหมื่น มาตั้งนานแล้วอาจจะมีเจ๊งบ้างอะไรบ้างถัวๆประมาณ เจ็ดหมื่น แต่ร้านขายกัญชาในประเทศไทยมี หนึ่งหมื่นแปดพัน
อืม
พอมายุคคุณเศรษฐาปีหกหกเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเสนอถอดออกจากพรบควบคุมกัญชาโดยหมอชลน่านนะ ออกกฎ ควบคุมสมุนไพรตามพรบแพทย์แผนไทยหกสองเสนอนำกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติดแต่ต้องถอยด้วยแรงต้านภายในพรรคร่วมรัฐบาล และซึ่งเวลานั้นมีแรงกดดันจากผู้ประกอบการกัญชาซึ่งก็ไปสแกนดูแล้ว ก็เป็นขาประจำ
อืม ไงต่ออีก
เช่นบรรดาพี่หนูนวลต่างๆอะไรพวกเนี้ยพวกหม่อมอะไรพวกเนี้ยหม่อมนามสกุลติยากรที่เคลื่อนไหวเรื่องกัญชาอะไรพวกเนี้ย พอมารัฐบาลแพทองธารเนี่ย ก็ ผลักดันอีกรอบหนึ่งจนกระทั่งประกาศสำเร็จก็คือประกาศเมื่อวานนี้นะครับสาระสำคัญของประกาศเมื่อวานนี้ก็คือประกาศสาธารณสุข
จริงๆต้นเดือนพฤษภาเนี่ยนายกก็มีดำริเรื่องนี้แล้ว
เรื่องควบ ใช่
ก่อนภูมิใจไทยจะออก
ใช่แต่ว่าก็ฮึ่มฮึ่ม
อืม
ก็มีภาวะฮึ่มก็ฮึ่มฮึ่มอีก อ่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาเมื่อวานนี้นะฮะเพื่อยกเลิกประกาศปีหกห้า ใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้นผู้ซื้อต้องมีใบสั่งแพทย์และใบรับรองแพทย์ก็คือสมมุติว่าคุณไปโรงพยาบาลแพทย์สั่งให้คุณไปซื้อยาที่ร้านกัญชา
ครับ
ประมาณนี้
เออทำไมเครือข่ายกัญชาเขาไม่หึ่มวะ
ฮึ่มแล้วกำลังฮึ่มใจเย็น ผู้ประกอบการรายใหม่จะต้องมีแพทย์ประจำร้านตามกฎกระทรวง ผู้ประกอบการที่ต่อใบอนุญาตหากพบการกระทำผิดเกินสองครั้งจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตทันทีทันทีเลยพรบควบคุมกัญชาฉบับใหม่อยู่ในระหว่างการรับฟังความคิดเห็นก่อนนำเข้าครม.เน้นใช้เพื่อการแพทย์ ไม่ใช่เพื่อสันทนาการและไม่ให้กระทบภาคธุรกิจก็คือจะมีพรบออกมาควบคุมหลังจากนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณประกอบร้านแล้วเขาไปปิดเจ๊งเลยไม่ไม่ ไม่ใช่คือมันจะเป็น step by step
อืมฮึ
ก็คือรัฐบาลมองสองทางก็คือ แก้แก้ pain point ของคนส่วนใหญ่ผมย้ำเลยนะว่านี่เป็นคนส่วนใหญ่เพราะ แม่งเป็นปัญหาจริงๆ คือ ถ้าเราเคยไปจีนไปญี่ปุ่นไปเกาหลี แม้ว่าจะมีปัญหาข่าวเรื่องยาเสพติดนู่นนั่นนี่นะ แต่สิ่งที่เขาไม่มีเลยก็คือกินกัญชา อันนั้นน่ะคือประเทศโลกที่หนึ่ง ที่เราบอกว่าเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตย มีสิทธิเสรีภาพ ญี่ปุ่นเกาหลี ไม่มีกลิ่นกัญชาบนถนนนะครับ ทั้งโซลปูซาน หรือแม้กระทั่งโตเกียว เกียวโต โอซาก้าไม่มี
เขาไม่มีเลย
ไม่ ไม่มีเลย
แต่ก็ผิดกฎหมายไง
เลย ก็ผิดกฎหมายไง ไม่มีเลย ประเทศโลกที่หนึ่ง ไม่มีเลย
ก็มี
ในเอเชีย
อ่า
ใน
ในสแกนดิเนเวียอะไรก็มี
ในคือ
เนเธอร์แลนด์ก็มี
คือในสแกนมีมาก คือเคย เคย เคยไป เคยไปอัมสเตอร์ดัมก็รู้สึกว่าปวดหัว แต่ก็รู้สึกว่านานาและเส้นสุขุมวิทประเทศไทยหนักกว่า
อืม
อัมสเตอร์ดัม
อืมฮึ
หรือใกล้เคียงเลยประมาณนี้ กลไกการ
มันไม่ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวใช่ไหม
มันไม่ได้ส่งเสริมไง โดยเฉพาะนะ
อืม
โดยเฉพาะประเทศที่จีนเป็นนักท่องเที่ยวหลักอย่างไทย หรือแม้กระทั่งอินเดียที่จะมาในอนาคตอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ส่งเสริมขนาดนั้น
อืมฮึ
เลเซแล้วไม่ได้ส่งเสริมขนาดนั้น
ครับ
แล้วกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเร่งตรวจร้านกัญชาทั่วประเทศนะครับ ซึ่งทำแล้ว ปปส อย เนี่ยกำลังร่วมกันปราบร้านกัญชาผิดกฎหมาย โดยอำนาจ ปปส และ อย สามารถสั่งปิดริบใบอนุญาตและปรับและดำเนินคดีได้ทันที
อ่ะ เดี๋ยวดูมาตรการต่อไปโหมานั่งคิดหมื่นแปดพันล้านนี่สักสองหมื่นบาทต่อร้านนี่ได้เท่าไหร่วะ
อืม ผมว่าก็ต้องปรับตัวเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆมันเป็น pain point ตั้งแต่ปีแรกที่เอาออกมาสู่เสรีแล้วนะคือพอ
อืม
คือตอนแรกทุกคนอยากเห็นว่ามันเสรี อยากลองดูซิว่ามันเสรียังไง แต่พอมันเสรีจริงๆอ่ะ มัน มันมีปัญหา
อืม
อืม
ก็ดีได้เห็นบทเรียนจะได้ไม่ต้องเถียงกันเรื่องนี้อีกแล้ว
ใช่
ก็จะได้รู้ว่าจะควบคุมอะไรมันยังไง
อืม
เนาะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องปกติเลย
อืม อืม
แต่ก็ไม่อยากถึงขนาดให้มันเป็นบาปผิดหนักเอาเข้าคุกเข้าตาราง
คือมัน
แต่มันไม่ควรเป็นเรื่องปกติฮะ
คือมันไม่ได้บาปมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าใช้ ใช้ในปริมาณที่มากและผิดประเภท มีปัญหาแน่นอน
อืม
อันเนี้ย disappoint
ครับ
อืม
แหมกัญชาจบไปแล้ว ภูมิใจไทยรับมือยังไง
เปิดไปไม่ไว้วางใจไง
เปิดพิ